อ่ะเอา เป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเอาถอดไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วย เหนือพยัคฆ์วันนี้เป็นไงบ้างหนู
ก็เหนื่อยหน่อยครับเมื่อเช้าลดน้ำหนักเยอะ
ฮะ
เมื่อเช้าลดเยอะด้วย
เมื่อเช้ารถเยอะลดไปเท่าไหร่
ประมาณเกือบ2 ปอนด์ครับ
โอ้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
แต่ว่า
หมดไหมเนี่ยวันนี้ หมดไหม
ปลายยกสี่มีแผ่วๆอยู่ครับ
ไปยกสี่มีแผ่ว
แต่ว่ายังไม่ดีแล้วเท่าไหร่ไปนี่
แล้วเราไปกลับไป เรากลับไปทำมาทำได้
ครับ
จังหวะที่ทำได้เพราะอะไรยังไงอ่ะ
ก็ลูกพี่อัดฉีดครับมีฮึด
อ๋อลูกพี่ในหัวมิดอัดฉีดเท่าไหร่เท่าไหร่
20,000
ฮะ
20,000
20,000 บาท พอดีพอใจขนาดไหน
ก็60-70% ครับ
70% เอาที่เหลือ 30% ต้องไปปรับปรุงอะไรตรงไหน
ก็ แรงไม่ดีครับแล้วก็หนีเยอะไปหน่อย
แรง หนีเยอะไปหน่อยนะ
ขี้เกียจออกอาวุธ
นี่ถ้าเกิดว่าคู่ชกเขาไม่หมด เกลี้ยงอ่ะมันเป็นเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ว่าก่อนหน้านี้ไปแพ้ใครมาหนู
สะเดาทองครับ
แพ้น็อกด้วยดิแพ้น็อกเลยปะโอ้เหมือนกับจะชนะแล้วเนี่ยที่ปทุมธานีป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยวันนั้นเราก็ไปกับเราเลย
เหนื่อยไปนั้นก็สะดุดซ้อมแล้วก็เป็นไข้แต่ว่าไม่ได้บอก
อ้าวเป็นใครเป็นไข้
ไม่ได้บอกลูกพี่ครับ
เอ้าเหรอ โอ้
ก็เลยหมดไปเลยแบบล้าหมดใช่ครับหมดไปเลย
โอ้เลยหมดไปเลยนะ แต่ก่อนหมดเนี่ยโชคดีนะ โชคดีโชคดี เอาแล้วคาใจไหมล่ะ
ก็สะเดาทองครับ ก็คาใจอยู่ครับ
คาใจพิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า
ขอสัก120ได้ไหม119รู้สึกว่าแบบตึงคุมมาเยอะด้วย5-6 โลครับ
สรุปว่าเนี่ยคือที่พิกัดที่ดีที่สุดของเราคือ
120ได้ไหม
120
น่าจะขยับเปลี่ยนแล้ว119ตึง
โอ้ เหรอ
ครับไม่มีแรงเลย
อ๋อก็ต้องปรับปรุงเรื่องแรงอะนะใช่ไหมเรื่องนี้เรื่องใหญ่ได้ไหม
ครับ แต่ว่าซ้อมก็ซ้อมดีครับแต่ว่าเรามาลดน้ำหนักเยอะ พอที่ซ้อมมามันก็เหมือนแบบฝืนปาก
อ๋อ
เรามันลดเยอะเกินนะ ปกติผมทำแค่4 โลเองอันนี้ไปนี่มา6 โล
โอ้6 โลเลยเอาล่ะครับผมอ่ะ
โตขึ้นแบบ ก็ในหัวให้ 20,000
20,000 บาทนอกนั้นน่ะมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ ขอบคุณใครบ้างเอาบอกให้เลยเอา
ครับขอบคุณพ่อเจริญนะมิตรแล้วก็ลุงเม่นครับเดี๋ยวน้องเสียโบ๊ทครับทุกคนครับที่อยู่เบื้องหลังผม
ครับผม
ครับไว้ก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ
ครับ
โอเควันนี้ก็โอเค